ครูเนี่ยนี่แหละนะคะ แล้วก็แต่ตอนกันนะคะอายุใกล้70แล้วแต่น้องๆนักเรียนสวัสดีคุณครูนะอาจารย์เพิ่งพ้นเกษียณหมาดๆลายละนะคะ พลังจิต ใครเคยได้ พูดสิเสียงแจ้วๆเด็กหน้าตาเป็นแบบไหน <laughs>
วันนี้เราก็จะมาอบรมเรื่องสมาธิพัฒนาพลังจิตนะคะ ว่า ทำสมาธิแล้วเราได้อะไรนะคะ ต่อไปนะคะก็คือก่อนที่เราจะเริ่มการ
สัมพุทโธภะคะวา ได้แล้วก็ติดกราบกราบสวยๆพระพุทธเจ้า ถึงแม้ โอ ทังนา มิ
ลงแล้วใช่ไหมคะ สัญญาณที่สองยกมือขึ้นค่ะ แล้วก็กำไว้นะคะยกมือขึ้นแล้วกำมือไว้ค่ะ คุณครูเลยนะคะ อันนี้ก็หมายถึงนักเรียนทุกคนเป็นไง
สวัสดี สวัสดี วันนี้เราพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดี วันนี้เราพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดี สวัสดี เธอกับฉัน
สัญญาณสาม อาจารย์น้อยช่วยกันสัมภาษณ์น้อง ตอนนี้อยู่สัญญาณสาม สัญญาณสาม
ใครดีใจบ้างที่ได้กลับมา สัญญาณหนึ่ง สัญญาณสอง เนาะบางคนบอกว่าโยนแรง เอาอะไรนะไก่ย่างหมูเผาดีไหม โอเค เรียนมาเรียนมา เอาพวกเราตบมือ
นะคะ
นะผัดข้าวดูสิเพื่อนทำ
อย่าลืมบริกรรมในใจนะคะว่าพุทโธพุทโธไปนะคะ แล้วทุกครั้ง
เสมอนะคะคำว่าพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆนะคะ
ทุกคนพร้อมแล้วพนมมือขึ้นค่ะ เมตตา
เอามือลง
เอามือลงนะคะแล้วก็ใช้
มือยังจับมือกันอยู่นะคะ มือขวาจับ
อย่าเล่นกันนะคะอันนี้เดินจงกรมนะคะ ถ้าเราเดินด้วยมีพร้อมแล้วนะคะพนมมือขึ้นเราจะแผ่เมตตาหลังเดินจงกรมนะคะ ให้ว่าตามนะคะสัพเพสัตตา สุขี